ครับส่งงานอีกคันนะครับ คันนี้เป็น ฟอร์จูนเนอร์ โฉมแชมป์นะครับ ตัว ห้าสิบ ปี Toyota ครับ สวิตช์เดิมก่อนนะครับ มือเปิดเดิมขึ้นไฟฟ้าเลยนะครับ โอเคครับ ปิดครับ safety กันหนีบนะครับ กดปิดครับผม จะเป็นกรดูดไฟฟ้านะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันเตะเปิดครับ เตะเปิดครับ โอเค เตะปิดครับ ต่อไปนะครับ ฟังก์ชันเปิดจากรีโมทเดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับ โอเค กดปิดนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เปิดจากด้านหน้ารถนะครับ ปิดครับ เรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ